ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นผลปีศาจที่จะพามาลงก็คือผลสุดท้ายแล้วก็คือผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมวันนี้ใครที่มีแล้วก็คือแบบโก้สุดๆนะครับผลนี้นะกด Dungeon Map ไปเลยนะครับขอเวลาหาด่าน Skyland แป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็สุ่มได้ Skyland เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลฟีนิกซ์นะครับอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับว่ามันสามารถลงดันได้เกือบทุกดันนะครับแล้วก็ตีบอสได้ทุกดันนั่นเองนะครับตีที่จริงลงได้ทุกดันเลยผลนี้นะครับก็อันดับแรกนะครับฟีนิกซ์ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับถ้า wave แรกๆก็ใช้ skill E เตะพวกเขาก็ได้ครับแต่วิธีผ่านดันทุก wave นะครับให้กด skill R นะครับผมให้เป็นร่าง half form เป็นร่างร่างแรกอ่ะก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ร่างเต็มตัวของเขานะครับกด skill Z ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กลับร่างเดิมได้นะ เพื่อประหยัด mana แต่ไม่จำเป็นต้องประหยัดก็ได้ครับถ้าผ่าน wave แล้วเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่เองครับเราก็จะได้รี stat ไอ้รี mana รีเลือดอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงนะโอเคครับผมไว้เจอกัน wave บอสนะทุกคน
君は流れ豊かのごとく消え
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสแล้วนะครับ ให้เรารีบบินมาตรงนี้นะครับ ก่อนที่ดันเขาจะรี mana ให้เราก็ได้นะครับ บินมาตรงนี้นะมายืนรอเหมือนเดิมนะครับ วิธีตีบอสของฟีนิกซ์นะครับ ที่จริงมันจะมีวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็นบอสสายเดี่ยวๆ เจอกันตัวๆเนี่ย ให้เรายืนสู้เขาไปเลยนะครับ ที่จริง ที่จริงทำได้นะ แต่สำหรับของพี่นะครับ พี่จะแนะนำแบบนี้นะครับ ให้เรา skill Z ใส่กำแพงเอานะครับ มันก็จะโดนเหมือนกันนะเลือดเขาลดไปเท่าไหร่ ลดไปนิดเดียวนะครับ เรากลัว mana หมดเราก็กลับร่างเดิมไปก่อนนะ เพื่อ regen แป๊บเดียวนะครับ แล้ว skill Z มันจะเสร็จแล้วครับดูครับ นี่นะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ให้เรา spam skill Z เรื่อยๆใส่เขาไปเลยนะครับ
やがて歩き出すまで。
ถ้าเขาใกล้ตายแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาตีเขาเลยก็ได้ครับ อุ๊ย ครับ เรามาตีแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราแบบกลัว ถ้าเราแบบเขาเลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะ เราต้องกดฮาคิมาตีเขาด้วยนะครับ อย่าลืมนะ แล้ว wave อื่นๆก็ใช้ skill บินขึ้นไปนะครับ แล้วก็ skill Z ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทุก wave นะ จำไว้นะครับทุกคน มันก็จะ easy หน่อยนะครับผม ไว้เจอกัน wave บอสยี่สิบเลยนะครับทุกคน
いる誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては深々と時は流れ、穏やかな波に揺られ、また誰かの明日に触れて、いつか僕をかたどるでしょう。遠く深い湖だよと君にどうかまた出会いますように。長い夏の朝に目覚め、やがて歩き出すまで。
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมให้เราไปประจำจุดที่เดิมเลยนะครับน้องๆ กด R spam spam Z ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมายืนตรงนี้นะ เนี่ยสแปมไปเรื่อยๆนะครับ แค่ต้องระวังพลังน้ำแข็ง ulti ของน้ำแข็งกับ ulti ของไฟก็ถ้ากลัวว่าจะโดนทั้งคู่ก็มายืนบนนี้เอานะครับ พอ skill Z reset ก็ปาลงไปที่พื้นเหมือนเดิมครับ ตัวไหนตายก่อนก็ดีไปก่อนนะครับ ก็ก็คือมันจะตายตายทีละตัวนะครับ มันจะไม่ตายพร้อมกันนะ damage เรามัน มันอาจจะไม่แชร์โดนสองตัวอาจจะแชร์โดนตัวเดียวอะไรเงี้ย อันนี้โดนสองนะครับ ก็พยายามกด skill F ค้างไว้นะครับไอ้กดป้องกันค้างไว้นะ เวลาเจอพวกบอสพวกนี้นะครับ เวลาบอสไฟเขาจะ ulti เราก็มายืนบนนี้นะครับ มันจะสบายนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill Z ลงไป แล้วเราก็มายืนบนนี้เอานะครับ เขาคงใกล้ตายแล้วมั้งครับ spam Z ไปเรื่อยๆนะ ไม่โดนนะ รู้สึกจะสูงไปนะครับ ก็ระวังไว้นะครับ skill เราอาจจะอยู่สูงไปอาจจะไม่โดนด้วยนะครับผม ใกล้ตายแล้วทุกคน บอสน้ำแข็งใกล้ตายแล้วนะครับ บอสไฟยังเหลือเหลือปิ่มๆนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะ โอเคครับ บอสน้ำแข็งตายไปก่อนแล้วนะครับ ต่อไปเหลือบอสไฟตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ที่ผมไม่ใช้ skill C เพราะว่าผมกลัวกลัวมันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะถ้าใช้นะครับ skill C โอเค ตอนนี้ถึง wave ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็รอไปดูเลยนะครับว่าได้ผลอะไรกันนะครับ ทุกคนไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงด่านที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับก็จะให้บอสเขาฆ่าเราไปเลยนะครับใช้สูตรถือค้อนนะเห็นตอนพี่ stream เห็นน้องๆบอกว่าถือค้อนแล้วได้ regen นะมันได้จริงๆขึ้นมานี่ มันได้จริงๆด้วยแหละมันไม่ใช่ได้ขึ้นมาจริงๆนะแต่มันไม่ใช่โลเกียนะครับ มันดันได้ซูชินะครับในคลิปเออในใน stream นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่หน้าช่องพี่นะครับผม ก็จะให้บอสเขาฆ่าเราเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้บอสได้ฆ่าผมลงไปแล้วนะครับมาดูว่า ฟีนิกซ์จะได้ผลอะไรนะครับ การทำลงดันผล rare ทั้งหมดที่มีในเกมปึ้ม โอ้ my god <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรนะครับน้องก็ขอขอบคุณนะครับน้องที่ให้ยืม ไอ ดี เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็น้องๆใจดีมากๆนะครับน้องๆที่พี่ให้ที่ให้พี่ยืม ไอ ดี มาทุกคนเลยนะครับตลอดตั้งแต่คลิปเอ่อแมกมามาจนถึงคลิปฟีนิกซ์เลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ยืมมานะครับแล้วก็ ของสวมใส่ของ ไอ ดี นี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ stat ของน้องเขาอัพไว้ที่ผลเก้าร้อยโอ้โหแรงมากนะครับ stat ก็จะประมาณนี้นะแต่เลือดค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
ああ夢のファンタジア、時々音符に乗せてね。ああ夢のファンタジア、愛のもと虹の。